คุณผู้ชมครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราหน่วยหนัง SCP 6789 หรือว่าเปรตหัวลำโพงหรือ Siren Head แปลภาษาไทยก็เปรตหัวลำโพงผมนะ ไปดูกันเลยว่า Siren Head ผมนะ เป็นหนังที่เขาทำแบบ CG แบบสั้นๆฮะ แต่ว่ามันเหมือนจริงมากเลยแค่หนังมันสั้น คนนี้เขาเพี้ยงอ่ะไอคนนี้คนฝรั่งคนผิวดำๆอ่ะเขาพ่วงก็หนีไปก็ผมนะก็ เขาไม่เจอของบางอย่างที่คนเขาทำจุดเอาไว้นะฮะ ก็น่าจะเป็นคนที่มาตอนนั้นนี้ มีข่าวว่าเจอ Siren Head มีรอยเลือดด้วย นะครับผมนะ มีรอยเลือดไปเรื่อยๆผมนะ ก็เขาเจอเสื้อมันอย่างที่เปื้อนเลือดนะผมนะ ผมนะก็ Siren Head จะมาโจมตีเขาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเขาก็เลยตามเสียงนั้นไป ที่ไหนได้ผมนะเป็นเสียงของ Siren Head ที่ล่อเหยื่อมานะผมนะ คนนี้น่าจะเป็นเหยื่อต่อไปแน่เลยอ่ะ เขาดูเสียงเขาจะเจอจาก Siren Head เปรตหัวลำโพง จะวิ่งไปหาทำไมเนี่ย โอ้ยจะมาตีน้ำทำไม
เฮ้
เขาปีนอ๋อเขาปีน นี่เขาหนีหรือว่าเขาหามันวะ <coughs> โอ้เจ็บคอ
ตายดูไม่ได้
คันคอ ที่อยู่ตัวหน้าของเขาก็คือ Siren Head ผมนะ เขากำลังจะหนี Siren Head ตามมาเรื่อยๆเหมือนจะเอาให้ตายครับผมนะขอโทษนะฮะ เขาลงไปส่ง Siren Head มาปุ๊บอ่ะ Siren Head เขาเห็นว่าโอ้ Siren Head เห็นว่าเขาลงมาข้างล่าง Siren Head เขาเห็นแบบนั้นนะผมเขาก็เลย อ้อมมา ว่าเขาตัวใหญ่เกินไปไงเขาคนแบบนั้นนะผม
Attention photographers.
ทำเสียงก็
Contest has
ของใครวะเนี่ย เขาเจอจากเสียงคนนะผมนะ Siren Head เขาได้ยินเสียงว่ามีคนอยู่แถวนี้เขาพุ่งมาเพื่อจะจัดการผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่รอดที่ผมนะฮะตายไม่รอดตายแล้วผมนะ ตายจริงด้วยหู เฮ้ย
27, I've got both the victim and the suspect here on 3rd Street just.
ผมเจอ Siren Head
134, be advised, 9 27 is code 6 with the suspect and the victim.
Hey guys, I hope you enjoyed that. Making this short film was a lot of fun, and I'm going to show you how we did it. The biggest VFX here was obviously creating the CG Siren Head.
เขาใช้ CG ทำดูเมืองผม นะ
I used Blender for making the character.
เขา ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาจะเอา
For the animation, I used a motion capture suit by Rokoko, who we collaborated with on this video, and this suit made my life so much easier.
หุ่น พวกนี้มาทำไอ้ที่เห็นน่ะไม่ใช่ของจริงหรอกฮะเขา ทำเป็นหนังว่ามีคนขับรถเจอ Siren Head ควบ รถนะ ผมนะคือเขาไม่
If not for motion capture, I would have had to animate the CG characters manually, and it's such a slow process.
ทำแบบนี้ แต่เขา ลบคลิปของเขาออกไปแล้วครับผม นะ ที่เขาเอาคนที่ จำลองของไอ้ชายชุดแบบนี้เป็น
Now I just put the suit on and act out all the stuff I need.
จำลองเป็น Siren Head ที่ผม นะ
One of the cool things about the smart suit is that it's really easy to set up and it connects to my computer via Wi-Fi.
นี่เขาจำลองเป็น Siren Head เอาไว้
So we could even shoot outdoors. Just put the suit on and do your thing, and then have all of that sweet animation applied to any character. An animation that would have taken me a full day to make now only takes me a few minutes. It's a huge time saver, and as a filmmaker who also does VFX, this is really valuable.
อันที่จริงอ่ะไม่มี Siren Head อยู่แถวนี้ครับผมนะเขาใช้ทำ CG
Ultimately, it helps me make better stuff, but in lesser time.
ของเขาเนี่ยแบบมีความนิยมมากๆ ผมนะ
Thanks once again to Rokoko for this amazing collaboration. Make sure to check out their website to learn more about how you can use motion capture in your work. Alright guys, that's it for this video.
โอเคครับ เป็นยังไงจากหนังเรื่อง Siren Head เปรตหัวลำโพงกันนะครับผมนะ ใครยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะนี่ภาคที่2นะก็ ไปดูได้เลยอาจจะกดออกทำไม ผมนะก็อยากฟังไปฟังให้เลยผมนะเขียนว่า Siren Head พอภาษาอังกฤษกับผมนะ เนี่ยจะพิมพ์ว่าอะไรจะตั้งเถอะนะฮะแบบเปรตหัวลำโพงไม่ขึ้นมามีแต่เซิร์ฟไทยครับผมนะมันไม่มีนะมันมีภาษาไทยเท่านั้น ถ้าเกิดให้ทุกคนพิมพ์ว่า Siren Head ผมนะทุกคนนะแต่แบบ พิมพ์ตามที่เขาพิมพ์ไว้ว่า Siren Head ผมนะก็ อย่าไปหาฟังไปได้เลยผมนะก็สวัสดีขอกดไลค์กับกดชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลาดชมใหม่ของผมสวัสดีบ๊ายบายช่วงนี้จะมี live stream นะผมนะก็ไม่ได้พูดเสียงไงเพราะว่าแอปนั้นอะเสียงแม่งช็อตน่ะคือผมจะต้องปิดเสียงก่อนนะครับเพื่อแบบไม่ให้รำคาญรบกวนคนดูไง ทีนี้อ่ะผมจะอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะผมนะก็ โอเคที่ว่าไอ้จะไปเปิดเสียงแล้วทำไม ไม่แน่ไม่อยากฟังเสียงเลยอ่ะแต่ว่า live stream เนี่ยผมมันดูเสียงในยูทูบอ่ะมันสะดุดเอาเลยต้องแบบปิดเสียงไปนิดนึงครับผมนะก็ไปดู live stream ได้เลยทุกวันนี้นี่ครับผมนะทุกวันนี้สัก1 ชั่วโมงไหม1 ชั่วโมงก็คือนานเกินไปผมยูทูบเบอร์จะทำนานแบบนี้ โอเค แต่วันนี้บ๊ายบาย